วันนี้มาเริ่มต้นเรียนวิชาปลดหนี้กันเจ้าค่ะ ตามพี่นิตตี้มาเลยนะคะ ทุกคนคงจะแปลกใจนะคะว่าพี่นิตตี้นำบาทมาทำไมตั้ง2ใบมี2บาทนะคะ นี่วันนี้จะมาแชร์เกี่ยวกับการที่เรา ทำบุญโดยที่ ให้เราทำบุญตามกำลังของเราที่เราทำได้ในแต่ละเดือนแบบ ในกรณีตัวเราเองเนี่ยยังขัดสนทางด้านของการเงินอยู่ เราเองยังมีภาระหนี้สินอยู่เยอะมากมายเลย จะทำยังไงถึงวิธีการที่เราจะค่อยๆสะสมบุญเพื่อให้บุญมาหนุนให้เราหลุดพ้น จากภาระการเป็นหนี้สินพี่นิตตี้แชร์จากประสบการณ์ของตัวพี่นิตตี้เองค่ะ มีหนี้สินเยอะแยะมากมาย แต่ ในการที่เรา ค่อยๆชำระหนี้ไปก็ต้องมาเติมบุญให้กับตัวเราก่อน เติมบุญยังไง เงินไม่มีจะกินอยู่แล้ว หลวงปู่ดูท่านเมตตามากๆเลยนะคะ สื่อกระแสบอกพี่นิตตี้ว่าก่อนที่เราจะสวดมนต์ทุกวันเนี่ย ให้เรานำเงินมาวันละบาทนะคะ เพื่อที่จะมาชำระหนี้สงฆ์ การชำระหนี้สงฆ์เราก็จะมีคำอธิษฐานเพื่อขอหลวงปู่เนี่ย ให้ท่านได้น้อมนำกระแสบุญนี้ถึง เจ้ากรรมนายเวรของเราที่เราได้นำเงินของเขามาตั้งแต่อดีตค่ะ เขาจะได้มีส่วนร่วมในบุญกับเรา และเขาก็จะได้โมทนาบุญกับเราด้วย จะทำให้ปัญหาภาระหนี้สินของค่อยเบาลงค่ะ สวัสดีค่ะ นิตตี้ จิตสัมผัสค่ะ ช่องนี้เป็นช่องที่เรานำเสนอทางด้านความเชื่อความศรัทธา สิ่งลี้ลับโลกวิญญาณ ประสบการณ์ที่เราได้พบเจอ และประสบการณ์จากการสวดพระคาถามหาจักรพรรดิ วันนี้พี่นิตตี้จะมาแชร์ วิธีการทำบุญที่เวลามีภาระหนี้สินเยอะ เนื่องจากว่ามีญาติธรรมท่าน ก็อยากจะทราบเหมือนกันว่า เรามีหนี้เยอะอยู่แล้ว เราจะมีวิธีการปลดหนี้ยังไง จากประสบการณ์ของตัว พี่นิตตี้เองนะคะ วันนี้จะมาแชร์ให้ฟังจากอดีตเลย พี่นิตตี้เป็นหนี้นอกระบบอยู่ หลายหมื่นเลยนะคะ เป็นหนี้นอกระบบดอกเบี้ยอย่างแพงเลยนะคะ เขาคิดเรา20%% แต่เราก็ยังใช้ชีวิตปกติอยู่ เรามีหนี้ของเรามา เราก็ต้องแก้ไขของเรา ซึ่งในส่วนของการที่ชำระหนี้เนี่ย พี่นิตตี้จะขอเคลียร์ในเรื่องของหนี้นอกระบบก่อนนะคะ ว่าเราจะ แก้กันยังไง เพราะดอกเบี้ยสูงมาก เราต้องพยายามเอามันเข้ามาในระบบให้ได้ก่อน เพื่อที่เราจะมาผ่อนให้มันถูกกว่า เป็นลดต้นลดดอกไป แต่วิธีการจะเป็นยังไง อันนั้นพี่นิตตี้จะไม่ได้ลงลึกไปนะคะ แต่จะมาเล่าถึงการที่พอหลังจากเรามาสวดมนต์บทพระคาถามหาจักรพรรดิแล้ว ได้รับคำชี้แนะจากบารมีของหลวงปู่ดู ท่านชี้แนะให้เราทำตามวิธีการนี้ค่ะ แต่วันนี้พี่นิตตี้มีบาทมาแบบนี้นะคะ นี่มีบาทสำหรับ ให้เราทำบุญค่ะ มีอยู่2บาทนะคะ พี่นิตตี้จะเลือกมาบาทใหญ่กับบาทเล็ก บาทนี้จะเป็นบาทเพื่อกองบุญต่างๆ ที่เราจะทำบุญให้ได้ทุก ทุกครั้งหรือทุกปีที่เราอยากจะทำบุญเราจะมีบาทนี้ไว้ส่วนบาทนี้เป็นบาทเพื่อชำระหนี้สงฆ์ ทำไมเราต้องมีบาท2ใบ เพราะใบนี้เวลาเราทำเราจะได้ไม่ต้องควักเงินก้อนของเราออกมาในการที่จะไปทำบุญอย่างเช่นเป็นเจ้าภาพทอดกฐินเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าหรือเป็นเจ้าภาพอะไรก็แล้วแต่ที่เขามีกองบุญนั้นๆอยู่เราก็จะได้นำเงินเนี้ยออกไปร่วมทำกองบุญกับเขาเป็นเจ้าภาพในการทำบุญแต่ละกองนั้นได้โดยการที่แต่ละครั้งจะมีการทำก็จะมีการตั้งสัจจะก่อนนะคะว่าเราจะปัจจัยเนี้ยเราจะนำไปทำบุญอะไร ภายในระยะเวลา อย่างเช่นปีหน้าเราจะร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าแล้วก็หยอดไปทอดผ้าป่านั้นเขามีกองละเท่าไหร่สมมุติกองละ 2,000 แล้วก็เฉลี่ยไปว่าวันละเท่าไหร่วันละ10 บาทหรือวันละ เท่าไหร่ก็ได้ที่เราหยอดไปค่ะหยอดไปทุกวัน เชื่อไหมว่าจากประสบการณ์ที่ เราหยอดทำบุญแบบเนี้ยทำให้การเงินเนี่ยไม่ขาดมือเลยนะทุกคนเงินมันจะเข้ามือมาเรื่อยๆมันทำให้เราพอมันจะขัดสนมันก็มีหนทางให้เราได้แก้ไขค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นบาทสำหรับการชำระหนี้สงฆ์ค่ะก็จะเขียนไว้ว่าเพื่อชำระหนี้สงฆ์ โดยที่ก่อนที่เราจะสวดมนต์ทุกครั้งเลยหลวงปู่ท่านเมตตาบอกนะคะว่าให้เรานำเงินมาบาทหนึ่งหรือใครมีมากกว่านี้ก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าอย่างตัวพี่นิตตี้เองจะหยอดวันละ1 บาทค่ะเนื่องจากว่าเรายังไม่สะดวกในเรื่องของการเงินเราก็จะหยอดไปวันละ1 บาท1 บาทนั้นก่อนที่จะหยอดก็จะมีคำอธิษฐานด้วยนะคะให้เราอธิษฐานยังไงก่อนที่จะทำบุญค่ะพี่นิตตี้ได้ปฏิบัติตามไม่แน่ใจว่าเป็นเดือนอะไร แต่ในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เราแทบจะหัวระเบิด เพราะมันหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นค่าเทอมค่าอะไรต่างๆที่เราต้องรับผิดชอบทุกคนในครอบครัวของเราแต่เราไม่ได้ทำบุญเลยบุญก็ได้ทำน้อยนิดเดียวท่านก็เลยบอกว่าให้นำปัจจัยมา1 บาท มาตั้งสัจจะอธิษฐานกล่าวก่อนที่จะ ใส่บาตรนะคะลูกขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ลูกขอทำบุญเพื่อชำระหนี้สงฆ์กับหลวงปู่ใส่บาตรหลวงปู่นี้ค่ะขอหลวงปู่เมตตาน้อมนำกระแสบุญนี้ถึงเจ้าหนี้ของลูก ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณหากว่าลูกเคยคดโกงเงินของเขามาหรือลูกเคยหยิบของเขามาจะโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามโดยที่ไม่ได้ชดใช้คืน ขอให้ทุกดวงจิตนั้นมีส่วนร่วมในบุญที่ลูกได้สร้างมาทุกอย่างตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในอนาคตข้างหน้าได้ตลอดชีวิตของลูกรวมถึงการสวดมนต์บทพระคาถามหาจักรพรรดินี้ด้วย ก็ให้เขาได้มีส่วนร่วมในบุญกับลูกได้ ตลอดชีวิตเช่นเดียวกัน และทุกภพทุกชาติจนกว่าจะเข้าสู่พระนิพพาน ขอให้ท่านเหล่านั้นได้รับบุญนี้แล้ว ให้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในการเวียนว่ายตายเกิด ขอให้ท่านได้โปรดยกอโหสิกรรมให้กับลูกด้วย ขอให้นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ให้ลูกผ่านพ้นจากความขัดสนทางด้านของการเงิน ให้ทำงานประการสิ่งใดก็แล้วแต่ให้สำเร็จได้มีเงินมา สร้างบุญสร้างบารมีต่อ ขอให้สิ่งที่ลูกอธิษฐานนี้ จงศักดิ์สิทธิ์เป็นจริงโดยฉับพลันทันใจทุกประการด้วยเถิด แล้วเราก็หยอดเงินใส่บาตรนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตั้งสัจจะสวดมนต์ตามปกติเลย ในช่วงที่เราสวดก่อนนอนนี่แหละ สวดเพื่อเสริมบารมีให้กับเรา เราทำแบบนี้ไปทุกวันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จากที่เราไม่มีเงินจะใช้หนี้ เราก็มีเงินนำไปใช้หนี้ ให้กับทางเจ้าหนี้ของเรา มีหนทางออกค่ะ ให้ทำทุกวันนะคะ ทำต่อเนื่องทำไปเรื่อยๆ ใครที่ขายของไม่ดี ใครที่ไม่มีเงินเข้ามาในบัญชี ใครที่ไม่มีคนมาอุปถัมภ์ค้ำจุน หลังจากที่ทำแบบนี้แล้วจะมีคนมาเกื้อหนุนเราค่ะ พอครบเดือนให้เรานำเงินตรงเนี้ยที่เราหยอดใส่บาตรของเราเนี่ยเอาไปทำบุญค่าน้ำค่าไฟที่วัดไหนก็ได้ หรือจะทำบุญเพื่อชำระหนี้สงฆ์ที่วัดไหนก็ได้ แล้วเราก็มาเริ่มต้นหยอดใหม่ ถ้าเรามีมากขึ้นเราก็หยอดมากขึ้น ถ้าเรามีน้อยอยู่ไม่พอ เราก็หยอดไปตั้งสัจจะหยอดวันละ1 บาทให้ได้ภายใน 30 วันเนี่ยทำไปเรื่อยๆค่ะ พี่นิตตี้ได้ทำมาแล้ว และทำให้พี่นิตตี้เนี่ยผ่านพ้นจากภาระหนี้สินที่เป็นภาระหนี้นอกระบบได้ มีหนทางออกหนทางแก้ไขค่ะ และที่มากกว่านั้นคือทางด้านของการเงินเนี่ยไม่ขาดกระเป๋าเลย เงินมันจะผ่านมา เรื่อยๆ ใครมีโชคลาภทางด้านโชคลาภก็จะมีเงินเข้ามาทางด้านของโชคลาภ ใครมีทางด้านไหนก็จะผ่านมาเข้ามาทางด้านนั้นค่ะ ลองทำดูนะคะ วันนี้พี่นิตตี้มาแชร์ให้ฟัง หลังจากนั้นแล้วก็มาเล่าประสบการณ์ให้พี่นิตตี้ฟังด้วยนะคะ ว่าหลังจากทำแบบนี้ไปแล้ว ท่านมีประสบการณ์อย่างไรบ้างค่ะสำหรับคลิปนี้พี่นิตตี้ก็ต้องขอลาไปก่อน หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่างไร ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นิตตี้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ